43,000จดดีๆนะแม่จดดีๆนะ350 บาทค่ะอนุโมทนาสาธุพร้อมกันค่ะสาธุ
ครับ
แมนอยู่บ่แม่แมนอยู่บ่หนึ่งอย่างอีกรอบนะคะอีกรอบ143,350 บาทนะคะโอ้ยโปรแท้โปรแท้นี่แหละค่ะพลังบุญพลังบุญมาจากใจเพิ่นกับมาน้ำกันแล้วผู้ใดอยากมาเติมอีกผู้ใดอยากมาเติมอีก จักบาทค่ะได้แม่
143,350
9 บาทเอาอีก9 บาท9มงคล 9 มงคลอนุโมทนาสาธุเอาอีก9
สวัสดีพี่เป้าด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
บาทค่ะอีก9 บาท
อีก9 บาท
มา คือจังหมูล่ำนั่นล่ะเพิ่นว่าคันมีใจ
143,359 บาท
ต้องมีศรัทธาหน่อยหลายว่าเป็นหยังพอแม่นบ่
ก็ต่อยอดอีก9 บาทครับพี่น้อง
9 บาท
59 บาทค่ะมา
59พี่น้องงวดนี้
FC เพิ่นโอนมาอีกบ่ลังบ่หวาดบ่ไหวเด้อแม่เด้อ
59 59
เพิ่มเติมมีหยังบ่ค่ะ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
อยากให้พระอาจารย์ได้เว้ากับญาติโยมอีกจักเล็กจักน้อยนะคะ
140,000 เนาะ 143,359
ค่ะ
ซีแฟนคลับทุกท่านนะโอ้โห ขอให้มีโชคมีลาภกันเด้อครับเด้อ
ประมาณ
ฮะ
จะได้โชคใหญ่กันนะ
140,000
FC
140,000 100,000
104,000
ครับผม
143,300
3,359
9 บาท
นี่ครับพิมพ์ทันเพิ่น
143,359
3,359แม่หรอวะ
แม่นครับ
พิมพ์นะ FC ทางบ้านผมพิมพ์ตามที่ ฟัง
มานะครับ
ประกาศเนาะ
143,359 บาท
พลังบุญ
9 บาทนะครับต่อยอดแทนพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะพี่น้องเด้อนะครับต่อยอดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ9
43,359เนาะ
บาทนะครับ
FC 59
ก็ต่อยอดกฐินนี้นะครับ ชุดแรกนะครับ 109 บาทนะครับชุดที่ 2อีก 9 บาทพี่น้อง
โอเคนะครับขอให้มีโชคมีลาภกันเด้อพี่น้อง นะ
พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับมีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าไข้
43,359
มาอีก 100 บาทนะครับ
ได้ความ
เป็น
ไข้อย่ามีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เรียบร้อย
359
143,459
เด้อพี่น้องเอ้ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ทุกท่านด้วยเถิดนะครับสาธุสาธุครับ
มาอีก100 บาทนะครับ
ไม่ถาม
43359
400แล้ว
400แล้ว
ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะฮะ
ก็
เดี๋ยวเราไปเสี่ยงโชคกัน
143,459 บาท
59 59
เอาไปใส่ 4
ครับ 300
144
เออเฮ้ยเดี๋ยว
ไปสี่พันหนึ่งไป
ถูกแล้ววะ
หนึ่ง
400พอเพิ่นเอามาใส่อีก100
ก็ต้องคนละร้อยสิ
มีเพิ่มอีกเหรอ
มีเพิ่มอีก 100
มี
ถ้าเป็น144
อัปเดตเป็น14เพิ่มอีก100ก็เป็น459เนาะ
ต้องเพิ่มอีกประมาณ1,000มันจะพอดีเนาะ เป็น144
เนาะ3,459
ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
นิ่งเลยยังยอดอันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกัน
สำหรับพี่น้องที่อยู่เมืองไทยเมืองนอกต่างกันนะ เมืองในเมืองนอกเมืองนาต่างประเทศทั่วโลกเนาะ
อ่ะโฆษกเพิ่นไปทางไหนละ
โมทนาบุญร่วมกัน
อ่ะเดี๋ยวมาดูยอด สรุปนะฮะ FC
เอาผลไม้หน่อยเลยครับปูให้ผลไม้เด้อ กล้วยกล้วยเยอะบาทลุงพลกับป้าแต๋นเด้อไปเลยครับผลไม้ครับ
สาธุสาธุนะครับ
ผลไม้ครับมาแต่ไกลเลยครับคนไหนผลไม้อะไรครับ ผลไม้ครับ
คุณลุงคุณป้านะครับ ขอกราบพระเนาะครับเนาะนี่ครับลุงเพิ่นจะลาแล้วนะครับ
ถ้าอยากช่วยค่าน้ำค่าไฟก็ผลไม้ครับได้ครับบูชาก็ได้ครับ ค่าน้ำค่าอะไรก็ได้นะครับ บูชานี่ก็ได้ครับบูชาผลไม้ครับ ได้แล้ว10 บาท20 บาท ไม้ครับ อาจจะผลไม้บูชาครับค่าน้ำค่าไฟ ได้ครับอยู่นี่ครับใครจะบริจาคค่าน้ำผลไม้ครับ10 บาท20 บาทครับ ได้เลยครับ
อ๋อเป็นเสร็จนะครับผมสำหรับบุญนะครับ
ครับครับสาธุครับค่าน้ำค่าไฟครับ ได้ได้ครับครับครับ
อย่างไม่เป็นทางการนะครับ
บูชาได้ครับต้องขาด บูชา 200ครับบูชาครับ ได้ได้ได้บูชาครับ 200 200ครับ
เอาพี่น้องมงคล พี่น้องเขาได้โมทนาอยู่นี่ก็ต้อง
เหลือ200 200
เดี๋ยว
200 200บูชาครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่มาทักทายเด้อนะครับ ถ้าไม่ได้อ่านชื่อก็ต้องกราบขออภัยนะครับ มาร่วมบุญใหญ่นะครับก่อนปีใหม่กันเนาะ
เอาเลยครับบูชาผลไม้ครับสาธุครับ
อนุโมทนาบุญนะฮะ ตอนนี้ก็
เอาละครับหยิบเลยผลไม้ครับ
เพื่อนก็แจกของที่เป็นกองบุญกฐินนะครับ FC กองบุญกฐินนะเพื่อนก็แจกนะครับ แจกกองบุญกฐินนะฮะ
เอามาครับผลไม้เยอะแยะครับเดี๋ยวบูชา ค่าน้ำค่ากาแฟท่านครับผลไม้ครับ เอ้ยเทหมดยังพี่
ก็ส่วนใหญ่ก็
เทหมดแล้วครับ
นำไปเป็นเอาไว้บูชานะครับเนาะก็ส่วนใหญ่เอาตุงนะครับเนาะ ฮะพี่เสือ ฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย รุ่นมีกินมีใช้ โอ้โห บูชาส้มโอ โอ้
เอาผลไม้ครับ ผลไม้มาหยิบเลยครับบูชาเลยครับ มะพร้าวกล้วยมีครับ มะละกอ
มาดูอันนี้บูชาอะไรครับ โอ้แตงโม โอ้ เอาไปปลูกข้างห้อง ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ครับ